สวัสดีครับวันนี้ จะพามาชม ชุดผสมนะครับ ชุดนี้ ชุดพี่ที่โตแล้วนะครับ ให้ ออกมาแบบเตะดีนะครับ มีคน <coughs> ถามมาก็เลยผสมอีกนะครับ ครับตัวนี้เป็น ยอดประดู่มนต์ดำนะครับเป็นลูกเจ้าไปอยู่ยอดประดู่นะครับของพี่บอยสอเจษฎานะครับ ตัวนี้เป็นไก่สายแข้งหน้านะครับ พอดี <coughs> ตาบอดนะครับก็เลยไม่ได้ตีอีกเลยก็ได้มาทับพ่อ ยาวเลยนะครับ ตัวเมียตัวนั้นนะครับอีกตัวนั้นเป็นลูกเทาฟ้านะครับเทาฟ้าเทาประทัดแตกนะครับ ตัวนี้ ให้ลูกมีเหลี่ยมนะครับ มีเหลี่ยมมีออกมีชิ่งซ้ายขวามีแข้งหน้านะครับ ชุดพี่นะครับ อีกตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นลูกเกิดของผมเองนะครับเป็น พ่อเป็นเสือดำสังเวียนแตกแม่เป็นแดงหล่อมหานครนะครับ ให้ลูกเป็นเบอร์แข้งนะครับ คู่เกิดนั้นผมขายไป 5,000 นะครับ <coughs> ตีชนะ 10,000 ครับ ก็มีคนถามมานะครับก็เลยเพาะชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ตัวแดงนี่ก็จะเป็นพม่าตีพม่านะครับ ส่วนตัวนู้นก็จะเป็นพม่าตีเชิงได้ครับตีเชิงได้นะมีชิ่งมีวิ่งออกนะครับมีข้างหน้านะครับ อันนี้คือ ครับ ยอดประดู่ มนต์ดำบวก เทาฟ้าเทาประทัดแตกนะครับนี่ สอเจษฎาบวก หนุ่มลงหมีนะครับตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ไก่อายุเพิ่งจะเข้า8 เดือนนะโตส่งมากเลยครับชุดนี้กระดูกดีกระดูกดีกระดูกใหญ่มาก กระดูกดีครับ นี่ครับนี่อีกตัวนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ยอดประดู่มนต์ดำ บวก เสือดำตะเวนแตกแดงหล่อมหานครนะครับตัวนี้ หนุ่มหล่อนะครับ ชุดพี่คอกเดียวกันนะครับมี4ตัวขายไปอยู่กาฬสินธุ์2ตัวนะครับตอนเล็กๆเห็นเตะแล้วนะครับก็เลย เตะดีก็เลยแต่ยังไม่ได้ซ้อมนะว่าไก่อายุยังเพิ่งจะเข้า7 เดือนนะครับ หางกำลังขึ้นครับ แต่ตอแรง มากครับกระดูกดี ตอแรงกระดูกดีครับ ครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ครับโอ้โห2 27 28นะ27ครับไก่หนุ่ม เข้า8 เดือนนะครับ เดี๋ยวจะทำเนื้อทำตัวแล้วจะเช็คแล้วครับ ตัวนี้พ่อเป็นแดงแลมโบ นะครับเป็นแดงแลมโบบวกซูเปอร์โดเทา 25,000 นะครับแม่เป็น เยสยามนะครับเยสยาม เยสุวรรณสาเบิร์ดนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ใหญ่ กระดูกดีนะครับ พ่อตัวนี้ให้ลูกกระดูกใหญ่มากนะครับตัวนี้ อันนี้ไก่ดาวรุ่งที่เป็นชุดลูกเกิดผมนะครับ ครับตัวนี้ ก็จะเป็น แดงแลมโบ พ่อเป็นแดงแลมโบซูเปอร์โดเทา35,000นะครับแม่เป็น แลมโบกินี่ เรด้ามหานครนะครับ ครับตัวนี้ ยังไม่ได้ลองนะครับไก่ผม เพิ่งจะได้เข้ามาดูนะครับเพราะว่าทำงานอยู่ต่างประเทศเพิ่งกลับมาไม่มีคนดูแลนะครับ ครับ ไก่ เยอะนะครับ <coughs> หลายตัว ฝากติดตามชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ สองชุดนี้นี่เห็นผลงานแล้วนะครับ ไข่แล้วนะครับรังนี้มีไข่2รังในโอ่งนั้นมี4ครับ ครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ